รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ผลไม้ fruit spread และน้ำเชื่อมแต่งกลิ่นตราเนเจอร์เทส
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วกับรายการกินได้ก็กินเป็นประจำทุกวันจันทร์ 4:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 นะครับแขกรับเชิญของรายการวันนี้เธอเป็นตลกสาวอารมณ์ดีสวยที่สุดในปัตตภีไทยเห็ดเผาะเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็เป็นอินเดียแดง
เหรอแดงตรงไหน
ก็นี่ไงแดงทุกแดงเลยไม่ได้หัว
เหรอ วันนี้น้องเห็ดเผาะจะต้องมีภารกิจทำกับข้าวให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานกับเมนูที่มีชื่อว่าไก่กรอบซอสมะนาวไปดูกติกาครับ
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน 10 นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
ทำไมเดี๋ยวนี้ตาเหมือนเดิมล่ะเมื่อก่อนมัน
ตารวมกัน
อ๋อทำไมอ่ะ
จริงๆมันก็รวมกันเป็นบางเวลาค่ะ ถ้าเกิดอารมณ์ดีก็จะรวมกันนิดนึงลิ้นไก่สั้นด้วย
เดี๋ยวฉันทำบ้างดีกว่า
ลองทำ
ก็วางค่ะโอ้ค่ะค่ะ
ไม่ได้อันนี้มันเหมือนลิ้นครับปากแผ่ลิ้นแผ่ลิ้นให้ใหญ่ๆอ่าฮะแล้วก็ตาต้องไปด้วยตาเหล่อันนี้ก็เรียกตาเหลือกค่ะอาจารย์
แล้วเขาทำยังไงมันถึงเหล่ได้อ่ะ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
ตายแล้วคุณผู้ชมอย่าพยายามหัดเลยนะประเดี๋ยวประสาทตาเสียจะกลายเป็นตาบอดไปนะคะทำหน่อยสิแล้วทำไมเธอต้องชื่อเห็ดเผาะล่ะมันมีตั้งหลายเห็ดนะ
มันมีที่มาที่ไป
อย่างเพราะมากๆก็เห็ดนางฟ้าอย่างเงี้ยทำไมเธอไม่ชื่ออย่างนั้น
เห็ด ป่าโนก็บอกว่า เอ๊ะถ้ามันชื่อเห็ดไอ้มันชื่อเชอรี่มันชื่อเชอรี่
ไอ้ชื่อเชอรี่
ชื่อพ่อแม่ตั้งชื่อเชอรี่ เดี๋ยวกูตั้งชื่อให้ใหม่แล้วกันต่อไปเนี้ยมึงชื่อเห็ดเผาะเชิญยิ้มชื่อเนี้ยแปลกแล้วคนจำง่ายในใจคิดเรียกยากที่จำง่ายเลยวะแล้วเวลาไปงานนะขบเผาะบ้างอย่างเงี้ยบางงานก็บอกว่าเห็บเผาะ มันเหมือนเห็บหมา
เห็บเผาะดูดีอะจำง่ายกว่าค่ะ
จานไม่เอา
คุณผู้ชมเจ้าขา10 นาทีลงมือ
อุ้ยทำอะไรบ้างวะเดี๋ยวก่อนนะคะไก่กรอบไก่กรอบไก่กรอบ เอาไก่นี้ก่อนหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วอ่าง ได้บอกไม่รู้ไงคะ อันนี้ไม่รู้อะไรเทไปก่อนเลยก็ มันต้องมีน้ำอ่ะ เอาน้ำเติมน้ำ10 นาทีเติมแป้งนี่ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เล่นเกมโชว์วิ่งไปวิ่งมาไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยจริงๆเอาไก่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่คะ
แล้วแต่ค่ะ
ชิ้นเล็กแล้วกันเดี๋ยวอ้วนไก่กรอบไก่กรอบชุบอันนี้อย่างน้อยๆนี่ก็น่าจะได้นะน่าจะออกมาเป็นรูปร่างไก่กรอบอ่ะหนูคิดว่า ไก่กรอบ หย่อนเลยนะคะ
โอ้เก่งจังเลย
ไม่อยากนึกภาพตอนอาจารย์ตักใส่ปากแล้วบอกว่าจะกินหรือจะทิ้งใช่ไหม
จะต้องบอกกินได้ อะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ก็ไปด่าหนูตอนหลัง
เออ
ซอสมะนาวซอสมะนาว มะนาวมันไม่มีมะนาวอ่ะคำว่าซอสมะนาวต้องมีมะนาวไหมอ่ะ
นั่นไม่ใช่เหรออะไรอ่ะ
โอ๊ยขอโทษ
โวยวายไม่มีอ่ะ
ขอโทษค่ะมอมมาอัดรายการหรือมาโรงเรียนดัดสันดานก็ไม่รู้น่ากลัวมาก
เด้เขาจุดเตาไว้แล้วนะกระทะวางสิ
นี่เราต้องเค้นน้ำ
ทำไมต้องคลึงอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าก็แม่บอกว่าถ้าเกิดน้ำไม่ออกก็ให้เค้นไว้น้ำมันจะได้เยอะๆน้ำมะนาว
ไอ อ๋ออ๋อ อ๋อ
อย่าคิดลึกจานหนูบีบลงได้เลยไหม
ได้เลยค่ะตามใจเลยอยากทำอะไรทำเลย
โอ้ยอยากทำอะไรทำเลยสงสารอาจารย์จริงเลยซอสมะนาวต้องใส่อะไรอีกอะ
อ๋อก็ใส่มะนาว
ใส่นมข้นเหรอมีนมข้นด้วยเหรอ
มะนาว เออมี
เอานมข้น อันหนูเดานะ
อืม
มันต้องมีหวานหน่อยหรือเปล่า จานอย่ามาด่าหนูตอนหลังนะ
เอาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ใส่เกลือเปล่า
เอาไว้นี่ก่อนลบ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  เรียบร้อยค่ะ ซอสมะนาวใส่เกลือ
ใส่เกลือไหมคะ ต้องใส่อย่างนี้ไหมคะ
อืม
หนูไม่รู้นะเนี้ยหนูทำแบบ
นั่นซอสเหรอ
ก็มัน
ก็ไม่รู้ก็ถามนี่ไงล่ะ
ก็ซอสมะนาวอะคำว่าซอสมันก็ต้องมีเปรี้ยวมีหวานนะอาจารย์
โอเคเข้าใจเข้าใจทำต่อไป
มีเค็มนิดนึง
อ่า
ซอสมะนาวนี่อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> อะไร
เหมือนกินกับวุ้นเส้นน่ะ
อะไร
อุ้ยจิ๊กโชว์ อุ้ยซอสจะเป็นซอสไหมเนี่ย
โอ้ไปแห้งกันนะ
ฮะ ก็บีบมะนาวอีกหน่อยไหม
จะรู้ไหม
หรือใส่น้ำหรือใส่น้ำมันมะกอกหรืออะไร
อ๋อเหรอ
นี่อะไรอ่ะ นู้นนมใส่ได้นะลองใส่ดู เอาเถอะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งมันไปนะจานนะหนูไม่เคยทำอาหารแบบนี้อ่ะส่วนมากตำน้ำพริกกะปิปลาทูก็ยังไม่รอดเลย
ทำไม
น่ากลัวมากเลยจ้า จานจะกินได้เหรออุ้ยซอสมะนาวมันก็เหมือนนี่หรือเปล่าเหมือนน้ำสลัดปะน้ำสลัดมะนาวอะไรอย่างเงี้ยปะ
เหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่มีไข่อ่ะสลัดน้ำสลัดแต่ไม่มีไข่ประมาณเนี้ย ฮะ
ไข่ไก่อยู่นั่นไง
มีไข่อีกแล้ว มันใช้เวลามากเลยนะอีซอสมะนาวนี่มันต้องเอาไปตีตีกับน้ำมันมะกอกใส่ไข่ไม่ใช่เหรออาจารย์
นั่นมันน้ำสลัดย่ะ
เอองั้นก็กินอย่างนี้แหละ อาจารย์กินอย่างนี้นะอาจารย์จ๋า ชิมดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังเหมือนเดิมนะ ฮะปิดเตาเหรอ กลัวมันจะไหม้ไงนั่นผัวอาจารย์ใช่ไหม คนนั้นหนูเอานะ ไอ้ที่ว่าบิ้วหนูอะหนูชอบพวกลายสักอะ เมื่อวานนี้พี่ชายได้ผู้หญิงลายสักไปพาเข้าโรงแรมตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นแทงไม่เข้า
โอ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ได้เหนียวนะติดถุงน่องติดถุงน่อง
โอเคค่ะเดี๋ยวหั่นไก่ใส่จานไก่มีรอยสักนะคะเดี้ยนกลัวเหนียวอีกค่ะ หั่นไม่เข้าอีกนะคะ
เวลาหั่นใช่ไหมคะ เอาสัก3 อันแล้วกันค่ะกำลังสวย
ค่ะ
จัดจานค่ะ
โอ้โห เหมือนร้านอาหารที่ภัตตาคารเลยนะ
เดี๋ยวจะราดแล้วนะคะอ๋ออันนี้ต้องมีซอสใส่ตรงนี้เหรอคะ
ราดก็ได้แล้วแต่เธอถ้าเธอชอบอุ้ยตายเสร็จแล้วนะคะอุ้ยตายแล้วไก่กรอบซอสมะนาวประเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคุณผู้ชมครับ เธอชิมก่อน
ฮะ
เธอชิมสิ
จะฆ่ากันแล้วจ้า
มานี่อร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ไม่อร่อยค่ะจาน
กินกัน
<laughs> เอาหมดเลยเหรอ
จอด
ช่วงอร่อยง่ายได้ใจสนับสนุนโดยโลโบ ช่วงอร่อยง่ายได้ใจ วันนี้เรามีเมนูปลานิลทอดกรอบ spicy big wing มาฝากค่ะ เริ่มจากเทแป้งชุบทอดตราโลโบลงในภาชนะ เติมน้ำเย็นคนผสมให้เข้ากัน ใส่เนื้อปลานิลหั่นเต๋าลงคลุกเคล้ากับแป้งที่ละลายไว้ให้ทั่ว นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดโดยใช้ไฟปานกลางจนเนื้อปลาสุกเหลือง ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เทปลานิลทอดลงในภาชนะ ปรุงรสด้วยผงหมักไก่ spicy big wing ตราโลโบ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดกรอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จัดปลานิลทอดกรอบ spicy big wing ลงในภาชนะ ตกแต่งด้วยพริกขี้หนูแห้งทอด พร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ กับเมนูปลานิลทอดกรอบ spicy big wing เพียงแค่มีโลโบติดบ้านไว้ ไม่ว่าเมนูไหนก็เป็นไปได้ วันนี้เรามีเมนูอร่อยทำง่ายได้คุณค่า สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกตมาฝากกันค่ะ กับเมนูผัดหมี่โคราช ใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตลงในภาชนะตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมแดงซอยลงผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เต้าเจี้ยว และน้ำมะขามเปียกผัดให้เข้ากัน ใส่เส้นหมี่โคราชและน้ำผัดให้เข้ากันจนเส้นสุก ใส่พริกป่นและใบกุยช่ายผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักผัดหมี่โคราชใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับใบกุยช่าย ถั่วงอกและมะนาวหั่นเสี้ยว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ครั้งหน้าน้ำมันพืชตรามรกตจะมีเมนูใดมาฝากคุณผู้ชม ก็ต้องรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สนับสนุนโดยโลโบผงหมักไก่ Spicy Big Wing
สมมุติว่าเรากำลังจะแนะนำเมนูจานเด็ดของเรา จากเห็ดเผาะรีสอร์ท
และนี่นะคะ นี่ก็คืออาหารจานโปรดของคุณทั้งหลายเวลา
พูดดีๆปกติอย่าดัดจริตสิธรรมชาติ
นี่นะคะคืออาหารจานโปรดนะคะ เวลาอยู่บ้านนะคะ อาหารว่างๆคิดอะไรไม่ออกก็เอาไก่มาชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ทำน้ำซอสมะนาวราด
ซอสมะนาวสัดส่วนเป็นไงคะที่บอกคุณผู้ชมก็ใส่อะไรไปอย่างละเท่าไหร่
จาน เอาจริงเหรอ
<laughs> ก็ต้องพูดให้หมดไม่ได้มาออกรายการ
มะนาว1ลูกค่ะในสัดส่วน นมข้นหวานประมาณ1ช้อน นี่เขาเรียก1ช้อนเลย
ช้อนข้าว
1ช้อนข้าวค่ะพริกไทยนิดหน่อยพริกไทยดำนิดหน่อยฮะเกลือนิดเดียว
อะไร ค่ะ
ค่ะทานได้ก็ได้ค่ะก็ลองทำดูแค่นี้ไง
แค่นี้เหรอ ก็เมื่อกี้ใส่นมใส่กะทิ
อ๋อใช่มีใส่กะทินิดนึงกะทิเนี่ยบอกสัดส่วนไม่ได้แต่เหยาะเข้าไปไงเหมือนเหยาะน้ำปลา
อ๋อเหรอคะ
นิดเดียว
อ่ะงั้นเราจะลงมือชิมกันนะคะ
มีใส่นมข้นไอใส่อะไรนมจืดด้วย
นมจืดด้วยมารู้จักนะนมข้นนมจืดเธอชิมก่อน
ฮะ
เธอชิมสิ
จะฆ่ากันแล้วจ้า
มานี่ คนเราอะนะคะทำงานอยู่หน้าจอนะคะมันจะต้องพูดความจริงอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ไม่อร่อยค่ะจาน
กินกัน
<laughs> เอาหมดเลยเหรอ
ตด
อร่อยเหรอ
คุณ
อร่อยค่ะ
ผู้ชมคะวงการบันเทิงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็แกล้งกันได้นะคะเรียนขอชิมบ้าง
ชิมเลย หนูยอมให้จานด่าออกรายการเลย อย่ากินตรงนี้กินตรงนี้
กินดูดิอร่อยไหม ดูสิอร่อยเปล่า
ไม่เอาครับเปรี้ยว
กินดิว่ามันเป็นยังไง
เอ้ย ตายแล้ว บ้า ทำไมทำกับผัวอย่างนั้นล่ะ
เอ้าก็เขาชอบแกล้งอะบอกว่าไม่อร่อยอะ
อร่อยไหม ไม่อร่อยเอาตายแล้วเขาบอกไม่อร่อยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนพิสูจน์ให้ว่าอร่อยไหม
อาจารย์ฉลาดเห็นไหมเหลือหน่อยเดียวก็ถึงจะมาชิม
ฉันนะปากระดับอาจารย์อะแค่เฉียวนิดเดียวฉันก็รู้แล้วผ่านไม่ผ่าน
จริงๆเลยเชียว
สีของน้ำซอสมะนาวนะคะก็เป็นสีแบบฝรั่งเลยฝรั่งเศสเลยค่ะ พอดมกลิ่นของซอสมะนาวนะคะกับไก่ทอดมันเข้ากันนะคะ
ไม่ต้องบรรยายค่ะทานเลยค่ะอาจารย์
คุณผู้ชมเจ้าค่ะ ไก่กรอบซอสมะนาวของ เห็ดเผาะกินได้
ขอบคุณค่ะ
ไก่เขาอร่อยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ปรุงรสอะไรก็ชุบทอดเลยเพราะฉะนั้นมันหวานแบบไก่แบบธรรมชาติ
ค่ะ
ส่วนซอสมะนาวแค่ใส่มะนาวแล้วมีรสเปรี้ยวแล้วมีกลิ่นมะนาวเนี้ยถูกต้อง เขาใส่นมข้นหวานไปซอสมะนาวที่อร่อยเนี่ยเขาก็ต้องใส่นมหลายคนก็ชอบใส่นมข้นหวานแล้วออกหวานอมเปรี้ยวจะไม่เน้นเค็มเลยตำรับนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถูกต้องตามตำรับเป๊ะเลย
อุ้ย หนูฟุกใช่ไหมคะ
ใช่ฟลุ
ขอบคุณค่ะ
กมากเลยค่ะแล้วอร่อยจริงๆค่ะช่วงหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำก๋วยเตี๋ยวคั่วอีสานให้ชิมนะครับ
อุ๊ย
ตอนนี้ จะใส่ไก่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยไม่ต้องร้องใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อย่าตอบแล้วจะได้
นี่หนูว่าอาจารย์เขียนจดหมายมาให้หนูอ่านดีกว่าถ้าอย่างนั้น
ช่วงอร่อยคู่ครัวสนับสนุนโดยเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวมะลาย วันนี้เรามีเมนูชวนหิวอย่างเมนู กุ้งสับไข่เค็มนึ่ง เริ่มด้วยใส่เนื้อกุ้งสับแช่เย็น มันหมูแข็งสับแช่เย็น กระเทียมสับและรากผักชีสับ ลงในภาชนะ คนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอม พริกไทยดำป่น น้ำมันงา และแป้งข้าวโพด คนผสมให้เข้ากัน ปั้นส่วนผสมเป็นก้อนกลม ใส่ลงในกล่องอเนกประสงค์พร้อมฝาปิดตราหัวม้าลาย วางไข่แดงเค็มลงตรงกลาง นำลงนึ่งในหม้อหุงต้มพร้อมชั้นนึ่ง 22 เซนติเมตร ชุดสุดซึ้งตราหัวม้าลาย แข็งแรงทนทาน ต้านการเกิดสนิมได้ดีเยี่ยม จุอาหารได้มาก ปรุงอาหารได้หลากหลาย นึ่งนานประมาณ 10-15 นาที ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบและใบโหระพา ให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพียงแค่มีเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวม้าลาย
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ ก๋วยเตี๋ยวผัดสมุนไพรใส่ปลาร้าเนี่ยนะตำรับนี้ของฉันฉันรักมาก
หนูจำได้ไหมคะ
ได้ค่ะฉันยกให้ฉันทำเนี่ยฉันเพื่อต้องการให้เธอดูเผื่อไปทำเป็นตำรับประจำตระกูล
<laughs>
ฉันว่านะเธอมีความสามารถพิเศษเยอะมากใช่ไหมเห็ดเผาะ
บางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นหรือได้เก่งหรอกพอมันเฮ้ยเราต้องทำนะเพื่อให้แลกเงินมาเลี้ยงชีพเราเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยต้องเป็นไปโดยอัตโนมัติ
ลิเกก็เก่งใช่ไหม
ลิเกคือพ่อแม่เป็นลิเก
งั้นเธอร้องลิเกบอกว่าฉันใช้อะไรทำอะไรได้ไหม
อาจารย์
น้ำมันมรกตรับรองจะติดใจ
นี่หนูว่าอาจารย์เขียนจดหมายมาให้หนูอ่านดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> ใส่น้ำมันถั่วเหลืองมรกตสำหรับผัดรับรองจะติดใจร้องต่อสิฉันกำลังจะใส่ไก่ตอนนี้
เลิศ
จะใส่
ออกใส่ไปเลยใส่ไปเลยไม่ต้องร้องใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ไก่ จะปอกแล้วอีบ้า
<laughs> ไก่อะไรแล้วคะอาจารย์
เป็นไก่ที่หมากัดตายเตรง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 พอไก่สุกใส่พริกขี้หนู
พี่ขี้หนูนี่ปากไม่ต้องจูขนาดนี้นะ
<laughs> เหรอจะบอกใส่พริกขี้หนูแล้ว
ใส่พริกขี้หนู อร่อยน่าดูเชียวนะจ๊ะ
ไม่ใช่ผิดใส่พริกขี้หนูฉุนเฉียวเผ็ดจัง
ตกลงกูเป็นลิเกหรืออาจารย์เป็นลิเกวะเนี่ย
มีที่ไหนก็ใส่พริกขี้หนูแล้วออกมาเป็นแบบนั้นมันก็ต้องฉุนเฉียวเผ็ดจัง ใส่พริกขี้หนู
ใส่พริกขี้หนู ชุนเฉียวจะกระซิบทำไมอยู่กันแค่สองคนเนี่ย
โอ๊ย
มารายการนี้รีแลกซ์กันสนุกอะใส่พริกขี้หนูฉุนเฉียวเผ็ดจัง
ตาย เผ็ดจังตามด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เบลอบลา
ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่โอ้กูเลิกเล่นลิเกละหนูเลิกเล่นลิเกโอเคจบ
ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
อุ้ยแต่น่ากินนะ
เห็นไหม
พูดดีกว่าไม่เหนื่อยด้วย
ใช่ เราก็ต้องผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันสุกแล้วมันนิ่มเห็นไหม
แต่กลิ่นเหมือนกะเพราเลยนะ
สุกกะเพราที่ไหนยังไม่ได้ใส่กะเพราจะบ้าแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นเหมือนแบบเวลาก่อนใส่กะเพราอ่ะอาจารย์นึกภาพออกไหม
อ๋อเข้าใจนึกภาพออกค่ะค่ะค่ะใส่ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดนี่อะไรคะ
ใส่ตะไคร้
นี่
ใส่ข่าถั่วฝักยาว
ค่ะ อันนี้ชะเอมค่ะ
ชะอม
เป็นตลกก็ต้องพูดอย่างนี้แหละอันนี้น้ำปลาร้า
ใส่น้ำตาลทรายลงมานิดนึงเซ
ตาลทรายค่ะใส่หมดเลยไหมคะ
หมดเลยค่ะเอาล่ะตามด้วยน้ำปลาร้าหมดเลยไหม
ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ
ใส่ลงมาในนี้ใส่มาในนี้ใส่ลงมาใส่ลงมา
ก็อร่อยอ่ะ
อู้ตายหอมนะ
หอมมากเลยค่ะ ชอบกินน้ำปลาร้า
เดี๋ยวเอามาขวดเอามาซดแล้วกันนะคะอุ้ยตายคุณผู้ชมอาชะอมอาชะเอม
ชะอมค่ะ
อ้าวลิเกเขาก็ต้องอย่างเงี้ยตลก
ตลก
โอเคพอใส่ชะอมเสร็จก็
อร่อยจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการใส่จานออกมานี่จะน่ากินขนาดไหน
การล้อเลียนผู้ใหญ่อ่ะบาปกรรมไม่มีสัมมาคารวะ
นี่ หนูมีสัมมาคาราเต้ตลอด คารวะ
ก่อนจะยกขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องใส่อัมพวากะทิแท้ 100% นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ต้องใส่นิดนึงใช่ไหมคะ
เนี่ยมันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวตำรับนี้ของเราเหมือนปลาร้าหล่นไง
นัว อ๋อ
ว่าแล้วกระทะของฉันเป็นกระทะเนี่ยผัดดูสิดูดีไหมกระทะจีนไวยทะลักด้ามไม้สักตราหัวมะลายอุ้ยตายหอมมากดูน่ากินเนาะโอ้กลิ่นหอมมากเลยผิดกับอีไก่มะนาวเมื่อคู่นี้เยอะมากเลยนะ
ตรงไหม อันนั้นมัน appetizer
อ๋อเหรอคะแอดผัดไทยนะคะเอาให้หมดเลยอุ้ยน่ากินอ่ะ
น่ากินจริง
ไอ้ ไปเดี๋ยวเก็บโต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวชิมกันครับ อาชิมก่อนฉันให้เธอกินฉันทำเพื่อเธอเลย
นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องต้องให้แขกรับเชิญกินก่อน
อุ้ยตายเธอพูดสิดมสิสีสันหน้าตาหอมนะ
กลิ่นสมุนไพรหอมค่ะ เครื่องเคียงสุดยอดมากเลย
กินเถอะค่ะเสียเวลา
ก็เมื่อกี้อาจารย์ยังบรรยายหรือว่าบรรยายบ้าง
เธอก็ห้ามฉันไม่ให้พูด
อืม อร่อย
จริงเหรอ
อร่อยอาจารย์ชิมดิคะลองดูว่าอร่อยไหม
ใช้ได้ปะ ไม่เป็นไรฉันให้เธอกินจานนี้เดี๋ยวเผื่อสามีเธอด้วย
อ๋อทำไมไม่บอกจานนี้ให้หนูเหรอ
อ๋อ
ก็ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวเซ่
อ๋อ
รอเดี๋ยวเซ่ตายใจร้อนมากเลยแขกรับเชิญของเรา
อร่อยอ่ะอาจารย์
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ชิมนะคะไม่ไปแบ่งให้เขาหรอ
ไม่ หนูเกิดมาเพื่อกิน ผัวเกิดมาเพื่อดูแล
มันเดี๋ยวเหลือเศษจากเมียแล้วกันนะ
เดี๋ยวให้กิน เม็ดมะม่วง2 เม็ด
วันนี้มารายการเราสนุกไหม
มาก
เนาะ
จริงนะไม่เคยมารายการแบบนี้เลยมาแล้วมันรู้สึกแบบผ่อนคลายไม่ต้องกดดันจะกดดันก็ไอ้ตรงทำกับข้าวให้อาจารย์กินน่ะจริง
อ๋อ ฉันก็เห็นขนาดกดดันก็ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้านะ
หนูตื่นเต้นในการทำกับข้าวเพราะหนูเป็นคนทำกับข้าวไม่อร่อย
แต่ก็เป็นมีฝีมือนะคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
อ๋อเห็ดดาวเด็กค่ะน้องเห็ดเผาะนะคะขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการกินได้ก็กินเป็นประจำทุกวันจันทร์ 4:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ QS ซุปย่อยง่ายสบายท้องวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะอันนี้ใส่ห่อไหมหรือจะกินเองเลย
ไม่เดี๋ยวกินตรงนี้ก็หมดแล้ว
แล้วผมอยากรู้ว่าอาจารย์เวลาโดนมีดบาดอาจารย์ร้องไงครับ บาดทีเดียวอาจารย์ร้องไหมครับร้องไงครับ
อ๋ออย่างเงี้ย
สองที
อ๋ออ๋อ
สามที <laughs> ผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตเขาหั่นผักกันอย่างนี้ยัดปุ๊บแล้วเขาก็สับอีกอาจารย์
อ๋อเหรอสับอีกเหรออ๋อไม่น่าเชื่อเลยเชมก็สายเขียวเหรอ
อาจารย์ดูของขาดเหมือนกัน
ช่วงนี้หาซื้อยากจังเลยอ่ะ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ